เราไม่คิดจะอธิบายภาษาไทยให้ครูเข้าใจบ้างเหรอลูก
เรียนแผนกอะไรครับ ช่างก่อสร้างครับ
ก่อสร้าง ไกล
ได้ประมาณนี้ครับ
อธิบายได้แค่นี้ อธิบายให้ครูรู้ยังว่านี่คือมันคือเครื่องอะไรทำงานยังไงอะไรยังไง ครูยังไม่เข้าใจเรา
คุยยังไม่เข้าใจ
มีไหม
อันนี้เป็นเครื่องที่ปาดปูนแบบต้นปรับ
ไม่เข้าใจยาก
ช่างก่อสร้างค่ะ
จบต้องไวเลยไม่เข้าใจ
สามารถช่วยทุ่นแรงเบาแรง คนงานได้อะค่ะ
มีอะไรต่อไหม ฮะ ไม่มีละ หมดคำถาม โอเคขอบคุณมาก ทีนี้พอพรุ่งนี้นะครูจะมาลูกต้องอธิบายว่ามันคือเครื่องอะไรทำงานอีกนิดนึง นะลูกนะ โอเคเข้าใจนะ โอเคเยี่ยมมากลูกขอบคุณมาก ครับ